นั่นต้องบอกเมื่อวานเจอคอกชะโดแต่วันนี้ผมไปมันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ในน้ำนั่นแหละ มันก็อยู่แถวนั้นแหละครับ แต่เราอาจจะไม่เจอมันเฉยๆครับ เมื่อเจอเจอปัญหาแล้ว เขาก็หลบแล้วครับ เขาก็อยู่ในน้ำนั่นแหละ อยู่แถวนั้นแหละ ธรรมชาติเขาพาลูกไปไกลไม่ได้หรอกครับ ลูกเขายังเล็ก ธรรมชาติแล้วเขาย้ายไปได้ไม่ไกลก็เพราะเหมือนเหมือนเราอะครับ เหมือนเราเดินนะครับ เราเดินถ้าเกิดเรามีปัญหา มีคนมากวนเรา เราอาจจะไม่ได้จุดเดิม เราอาจจะเดินไปหลบไปที่อื่น แต่แน่นอนว่าเราคงด้วยการเดินเฉยๆก็คงไม่ไปถึง แค่วันเดียวคงไปไม่ถึงเชียงใหม่หรอกอะไรแบบเนี้ย ปลาก็เหมือนกันครับ ลูกปลาเขาตัวขนาดเนี้ย ตัวเล็กๆเนี่ย โดยระยะทางแล้วถ้าเกิดว่ายตลอดเวลาเขาก็ไปได้ไม่ไกลหรอก แต่การหลบของเขาอ่ะ แน่นอนครับ เขามีประสบการณ์แล้วเขากลัวแล้วเขาต้องหาซ่อนครับ ทีนี้อยู่ที่เราแล้วล่ะว่าเราอ่ะ ตาดีหรือเปล่า ถ้าตาเราไม่ดีเราก็ไม่เห็นละครับ เหมือนเคยเนื้อออกแบบโหโดนตีมาเมื่อวานแล้วจะมายืนกลางไม่มีมันก็ต้องหลบ